ครับสวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเลือกซื้อตอกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมเน้นมือใหม่นะครับ ทำไมผมไม่เน้นมือเก่าเพราะว่า เชี่ยวชาญแล้วนะครับเชี่ยวชาญแล้วนะครับแต่ถ้าคนไหน ยังมีปัญหาเรื่องซื้อตอกไปแล้ว ยังใช้งานไม่เป็นยังใช้งานไม่เข้านะครับก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ หลังไมค์ได้นะครับ SID Line พูดคุยกันได้ หรือว่า ส่วนมาก YouTube ผมนานๆที่เข้ามาดูคอมเมนต์นะครับแต่ว่าช่วงนี้จะพยายามเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ วิธีการเลือกซื้อตอกนะครับง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นมือใหม่ แนะนำควรจะเป็นตอกใบใหญ่แล้วก็อ่อนนะครับ ใบใหญ่แล้วก็อ่อน หลักๆมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ สองอย่างอยู่ที่คนแล้วก็ตอกนะครับ ว่าตอกค่ายไหนเข้าดีหรือไม่เข้าดีท่านก็ค่อยเลือกเอานะครับเลือกซื้อเอานะครับ ส่วนมากเขาก็จะบอกว่าโอ้เข้าดีครับเข้าดีเข้าดีทุกคู่นะครับ แต่เข้าดีนะ เขาทำเผื่อคนที่สั่นยังไม่เป็น แล้วหรือยังนะครับตัวนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงนะท่านไหนนะครับ ตัวนี้เป็น คำเปรียบเปยนะครับผมก็เคยซื้อตอกนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยซื้อนะครับ แต่สุดท้ายผมก็เผาไฟนะครับ มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ สำหรับมือใหม่นะครับ การเลือกซื้อตอกนะครับของ มือใหม่นะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะซื้อ แบบไหนนะครับ เราจะซื้อไปใช้งานแบบไหนนะครับคือเราจะไปแบบ หาอยู่พออยู่พอกินได้ตัวสองตัวกลับ หรือว่าแบบหาขายนะครับเราต้องแบ่งต้องแยกนะครับ ต้องแบ่งต้องแยกนะครับเพื่อความคุ้มค่านะครับของเม็ดเงินเรานะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถึงว่ามันจะมีราคาไม่มากนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับเก็บไว้นะครับตังนะครับ <coughs> ถ้าเรานะครับถ้าเรา หัดใหม่นะครับ แล้วเป็นตอกราคาถูกที่เข้าไวก็จะเป็นตอกเนื้อนะครับตอกเนื้อจะราคาถูกนะครับ สมมติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ ในเขตที่หนูไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่ามีหนูอยากลองสั่นตอกนะ นี่แค่อยากลองนะครับอยากลองสั่นตอกนะเพราะว่าไปดักบ่วงดักอะไรแล้วไม่เข้าชนแต่บ่วงนะครับอยากลองสั่นตอกนะครับ แล้วก็หาสั่งตอกที่เป็นตอกเนื้อนะครับจะราคาถูกอยู่นะครับ มือใหม่ก็ควรเป็นตอกแบบใบใหญ่หน่อยนะครับใบใหญ่หน่อย หนูจะเข้าไวนะครับ และจะได้รู้ด้วยว่าเวลาหนูมาหนู มันยังไงนะครับหนูเข้ามานะครับ <coughs> แรกๆก็อาจจะตกใจนะครับถ้าไม่เคยสั่นตอกนะครับเวลาหนูเข้าตอกใบใหญ่เนี่ยเข้าแบบ ถ้าเป็นบางคนเขาก็จะบอกว่าผีหลอกนะครับคนแก่ว่าผีหลอกผีหลอก เพราะว่าหนูสะดุ้งเนี่ยบางทีพับเลยนะครับเสียงใหญ่เสียงดังนะครับถ้าหนูใหญ่ยิ่งเสียงดังนะครับ เราจะไปสั่นแบบพอได้อยู่ได้กินนะครับตัวสองตัวนะครับ สั่น ถ้าหนูมากๆก็ แบบนานๆไปนะครับไม่ใช่ว่าไปตลอดแบบหาขายหรือว่าอะไรนะครับนานๆไปนะครับ ก็จะเป็นตอกแบบตอกเนื้อนะครับแนะนำเป็นตอกเนื้อก็ได้นะครับ หนูก็เข้าเหมือนกันนะครับเราไม่ได้ไปทั้งคืนนะครับเราไปแบบ 3-4 ทุ่มก็กลับอย่างนี้นะเป็นตอกเนื้อก็ได้นะครับ เนี่ย นะก็ลองไปดูนะครับหลายๆคลิปหลายๆท่านนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับว่าของช่างไหนดีไม่ดีนะครับแล้วก็ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นเงินของเรานะครับเราเลือกซื้อได้นะครับ เราเลือกซื้อได้นะครับ แต่ส่วน นานาที่หาหนูขายเป็นอาชีพนะครับหาหนูขายเป็นอาชีพแต่ยังเป็นมือใหม่นะครับสำหรับสั่นตอกอยู่ก็ ถ้าเลือกก็เป็นตอกเนื้อก็ได้นะครับตอกติวก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยขยับเป็นตอกติวก็ได้นะครับเป็น ถ้าผมแนะนำก็ควรจะเป็นแบบตอกเนื้อที่เข้าไวๆนะครับใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ เสียงจะไวนะครับพวกนี้หนูจะเข้าไวนะครับเสียงจะหนาหนูจะเข้าไวนะครับ <coughs> ถ้าเป็นใบใหญ่นะครับก็ สังเกตนะครับตอกนะครับเวลามือใหม่ซื้อตอกนะครับ หรือนานา เซียนหาหนูอยากเปลี่ยน การดักบ่วงดักอะไรมาใช้ตอกนะครับ สังเกตนะครับ ใบตอกถึงจะเป็นใบใหญ่ใบเล็กนะครับ ถ้าช่างคนไหนจับตอกขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเส้นตอกมันไหวอย่างนี้นะครับ จะเป็นตอกที่สั่นง่ายนะครับ สั่นง่ายเหมาะสำหรับข้อมือแข็ง ข้อมืออ่อนก็ยิ่งแต่สั่นดีนะครับเหมาะสำหรับคนข้อมือแข็ง เพราะว่า เราไปเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะสั่นยังไงนะครับข้อมือเราอยู่ลักษณะไหนถ้าทำแบบนี้ก็ใครก็ทำได้นะครับแต่เวลาจับตอกแล้วนะครับ เวลาจับตอกแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าข้อมืออ่อนสั่นทีๆเป็น นะครับ ผมข้อมือแข็งนะครับแต่ผมสั่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะให้สังเกตใบตอกนะครับสังเกตใบตอกนะครับ มันจะไหวนะครับ พอจับตอกแล้วมันจะไหวนะครับตอกแบบนี้จะสั่นง่ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตอกเนื้อตอกติ้วนะครับ แต่ที่สำคัญคือนานาควรเซฟนะครับ เม็ดตังตัวเองด้วยนะครับ อาจจะโอ้ เอาตอกติ้วไปเลยรุ่นแบบดีๆไปเลยนะครับ จะบอกว่าราคามันแตกต่างกันมากนะครับ เกือบครึ่งนะครับเกือบเท่าตัวนะครับ ถามว่ามันสั่นดีไหมสั่นดีนะครับตอกติ้วมันสั่นดีมากนะครับ แต่ต้องคำนึงด้วยว่า เรายังสั่นไม่เป็นยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ เราต้องทดลองศึกษาก่อนนะครับ บางทีไปสั่นเข้าแต่หนูไม่ได้ยิงก็มีนะครับบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตอกเสมอไปนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้ด้วยนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเล็กๆคร่าวๆนะครับในการเลือกซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของเป็นเอกนะครับของช่างอื่นก็มีนะครับเยอะแยะนะครับตอก ช่วงนี้ผมมีเวลาทำให้อยู่นะครับตอกเนื้อนะครับแต่จะช้าหน่อยนะครับ <coughs> พอมีงานประจำอยู่นะครับแต่จะช้าหน่อยครับ นะหลายๆท่านแกก็ ไม่ได้ทำงานประจำแบบผมก็จะมีเวลาทำให้นะครับก็ไปหา สั่งกับท่านก็ได้นะครับ เข้าดีนะครับค่อยๆถามครับเดี๋ยวเขาแนะนำเองนะครับ ช่างตอกเขาแนะนำเองว่าสั่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ส่วนมากมือใหม่นะครับ สั่นแบบที่ผมสั่นนี่ก็โอเคแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ที่การสั่นตอกนะครับว่าควรสั่นยังไงสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนมากผมจะเน้นมือใหม่นะครับเพราะว่า <coughs> แต่ก่อน6 ปี ที่แล้วนะครับประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เป็นอย่างนานะนะครับ ตอนนี้ผมผ่านประสบการณ์มาแล้วผมก็เลยเล่าได้นะครับ คือแต่ก่อนผมก็ซื้อตอกนะครับ แต่ไม่รู้วิธีการสั่นนะครับ สั่นแบบเขานี่แหละ มันไม่เข้านะครับ แต่ ผมไม่เอานะครับไม่เข้าก็ไม่เอานะครับมันยังไม่ตอบโจทย์นะครับเข้าแต่หนูเล็กอย่างนี้ ซื้อมาสั่นเข้าแต่หนูเล็กอย่างนี้ มันก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับมันอยู่ที่ตอกด้วยนะครับว่าจะดึงหนูได้มากแค่ไหนครับมันไม่ได้อยู่ที่เราอย่างเดียวนะครับอยู่ที่ตอกด้วยนะครับ สองอย่างนี้มันต้องคู่กันนะครับมันเป็นของคู่กันนะครับที่เขาว่าเป็นของคู่กันนะครับ บางทีนะครับถ้าตอกดีนะครับ เราสั่นแค่ทีสองทีก็เข้าแล้วนะครับถ้ามีหนูนะ ว่าแต่นานะ จะทันยิงไหมนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ อาจจะตกใจนะครับบางทีวิ่งมาถึงรองเท้านะครับถึงบูทนะครับเหยียบเลยนะครับหนู ตัวมีครับมี วิ่งมาชนเลยก็มีนะครับ นี่มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับเวลาเลือกซื้อตอกก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับบางทีช่างดีๆก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ช่าง แบบ อยากได้แต่ตังก็มีนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เจอปัญหาแบบนี้หรอกนะครับแต่ฝากเตือนภัยกันไว้นะครับ <coughs> บางอย่างเนี่ย เราอย่าไปไว้ใจกันมากนะครับ ไปศึกษาเครดิตก่อนนะครับ ว่าส่งจริงไหมสอบถามคนข้างๆสอบถามช่างนู้นช่างนี้นะครับ คนที่พูดจริงๆนะคงจะฟังแป๊บเดียว ก็รู้นะครับก็รู้นะครับ นี่ก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ